วิมุตตีสูตรว่าด้วยเหตุแห่งวิมุตผิภคุขุทั้งหลายเหตุแห่งวิมุตตหาประการนี้ซึ่งเป็นเหตุให้ภิกคุผูบอประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดียวจิตที่ยังบอรุดพนยอมลุดพนอาสวะที่ยังบอสิน ยอมถึงความสินไปหรือทานยอมใดบรรดุธรรมอันกเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังบ,อบ่อใดบรรดุเหตุแทงบีุุตหาประการเป็นอย่างไดหนอคือภิกขุทั้งหลายภาษาสดาหรือเพื่อนสะพมจารีเพื่อนประผตดพมจัน ผูอยู่ในฐานะคู่บางโหแสดงธรรมแก่ผกขุในธรรมวินัยนี้ทานยอมเข้าใจอัตถะเข้าใจธรรมในธรรมนั้นตามทีภาษาสดาหรือเพื่อนสะพุมจารีผูอยู่ในฐานะคู่แสดงแก่ทานเมื่อทานเข้าใจอัตถะ เข่าใจทมยอมเกิดปาโมดเมื่อเกิดปาโมดแล้วยอมเกิดปีติเมื่อใจเกิดปีติกายยอมสงบผูมีกายสงบแล้วยอมได้สวยสุขเมื่อมีสุกจิตยอมตั้งมันผิดคูทั้งหลายนี่เป็นเหตุแห่งวีมด ขอที่หนึ่งเสรงเป็นเหตุให้ผิกขุผู้บอรประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดียวจิตถียั่งบอดุดพลยอมดุดพลอาสวาทียั่งบอสินยอมเถงความสินไปหรือทานยอมใดบรรดูุรมอันกเซษมจากโูขา่าอันยอดเยี่ยม ทียังบ,อบ่อใดบรรดุผกคูทั้งหลายอีกประการหนึ่งพระศาสดาหรือเพื่อนสาพผูมารีผู้อยู่ในฐานาคู่บางหูกอบ่อใดแสดงธรรมแก่ผกคุกอแตวาผกคุยอมแสดงธรรมตามทีไรฟังมา ได้ทำเฮียนมาแก่ส้นเราอื่นโดยผิดศรานทานย่อมเขาใจอัตถะเขาใจรรมในร้มนั่นตามทีทานได้ทำการแสดงรรมตามทีได้ฟังมาแล้วได้ทำเฮียนมาแล้วแก่ส้นเราอื่นโดยผิดศรานเมื่อทานเขาใจอัตถะ เข่าใจทำย่อมเกิดปาโมดเมื่อเกิดปาโมดแล้วยอมเกิดปีติเมื่อใจเกิดปีติกายยอมสงบผูมีกายสงบแล้วยอมได้เสเวยสุขเมื่อมีสุกจิตยอมตังมันผีคูทั้งหลายนี่เป็นเหตุแห่งวีมดข้อที่สอง ซึ่งเป็นเหตุห้ยิกคุผู้บอ่อประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดียวจิตทียั่งบ่อรุดพลยอมรุดพลอาสวะทียั่งบ่อสินยอมถึงความสินไปหรือทานยอมใดบรรดุทมอันกเกษมจากยุขะอันยอดเยี่ยมทียั่งบอ่อใดบรรดุ ิกคุทั้งหลายอีกพระการหนึ่งปราศาทสดาหรือเพื่อนสาพมจารีผู้อยู่ในฐานนาคู่บางหูก็บอรายแสดงธรรมแก่ิกคุและิกคุนั้นก็บอรายแสดงธรรมตามที่ได้ฟังมาได้ห้ำเฮียนมาแก่ส้นเหล่าอื่นโดยผิสดสะาน กอเตวาผิกคุยอมทำการสาธยายธรรมตามทีได้ฟังมาได้ํำเฮียนมาโดยผิดสดานทานยอมเข้าใจอัตทะเข้าใจธรรมในธรรมนัน้นตามทีทานได้ทำการสาธยายธรรมตามทีได้ฟังมาแล้วได้ํำเฮียนมาแล้ว โดยผิดศดานเมื่อทานเข่าใจอัตถะเข่าใจรรมย่อมเกิดปาโมดเมื่อเกิดปาโมดแล้วย่อมเกิดปีติเมื่อใจเกิดปีติกายยอมสงบผูมีกายสงบแล้วย่อมไดเ้เสวยสุขเมื่อมีสุขจิตยอมตั้งมันผิดคูทั้งหลาย นี่เป็นเหตุแห่งวีมดข้อที่สามเิงเป็นเหตุห้ยิกคุผูบอรประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดียวจิตถียังบออรุดพลยอมดุดพลอาสวาทียังบอสินยอมถึงความสินไปหรือทานยอมใดบรรดูธรรมอันกเกษมจากยุคขา่า อันยอดเยี่ยมที่ยังบอ่อใดบรรดุผีครูทั้งหลายอีกประการหนึ่งพระศา,าสดาหรือเพื่อนสาพมจารีผู้อยู่ในฐานนาคู่บางหูวก,ก็บอ่อใดแสดงธรรมแก่ผีครูผีครูนั้นก็บอ่อใดแสดงธรรมตามที่ไดฟังมาได้หำเฮียนมาก ก่ส้นเหล่าอื่นโดยผิศดศรานแด่ิีคูนันกบได้ทำการสาธยายธรรมตามทีได้ฟังมาได้หำเฮียนมากโดยผิศดศรานกอแต่ว่าผีคูยอมตึกตองไขค,ควรทำตามทีได้ฟังมาได้หำเฮียนมากด้วยใจ ทานยอมเข้าใจอัตทะเข้าใจร้ำในร้ำน,นั้นตามที่ทานได้ทำการตึกตตองใครควรทำตามที่ได้ฟังมาแล้วได้ํำเฮี้ยนมาแล้วด้วยใจเมื่อทานเข้าใจอัตทะเข้าใจร้ำย่อมเกิดปาโมดเมื่อเกิดปาโมดแล้ว ยอมเกิดปีติเมื่อใจเกิดปีติกายยอมสงบผูมีกายสงบแล้วยอมได้สวยสุกเมื่อมีสุกจิตยอมตั้งมันผิกคู่ทั้งหลายนี่เป็นเหตุแห่งบีหมดขอที่สี่ซึ่งเป็นเหตุให้ผกคู่ผู้บอประมาทมีความเพียร มีใจเด็ดเดียวจิตทียังบอ่อรุดพลยอมดุดพลอาสวาทียังบ่อสินยอมถึงความสินไปหรือทานยอมไดบรรดูถ้ำอันกเกษมจากยยค่าอันหยอดเยี่ยมทียังบ่อได,ดบรรดูภิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่งประศาทสดา หรือเพื่อนสาพมจารีผู้อยู่ในฐานะาคู่บางหูหกกบด้แสดงธรรมแก่ผขคภผกคูนั้นก็บได้แสดงธรรมตามที่ได้ฟังมาได้หำเฮียนมาแก่ส้นเหล่าอื่นโดยผิดสดานภิกคูนั้นก็บด้ยทำการสาธยายธรรม ตามที่ได้ฟังมาได้หำเฮียนมาโดยผิดสดา ا และผิดคนูนั้นก็บได้ตึกตองใครควรทำตามที่ได้ฟังมาได้หำเฮียนมากด้วยใจก่อแต่วาสมาธินิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งทานหำเฮียนมากด้วยดี ทำไหวในใจด้วยดีส่งไหวด้วยดีแทงตลอดด้วยดีด้วยปัญญาทานยอมเข่าใจอัตถะเข่าใจทมในรรมนั้นตามทีทานหัมเฮียนสมาธินิมิตอย่างไรอย่างหนึ่งมาด้วยดีทำไหวในใจด้วยดีส่งไหวด้วยดี แทงตลอดด้วยดีด้วยปัญญาเมื่อทานเข่าใจอัตถะเข่าใจรรำย่อมเกิดปาโมดเมื่อเกิดปาโมดแล้วย่อมเกิดปีติเมื่อใจเกิดปีติกายยอมสงบผู้มีกายสงบแล้วยอมได้สวยสุกเมื่อมีสุก จิตยอมตังมันผีคูทั้งหลายนี่เป็นเหตุแห่งวีมดุดขอที่หาเส่งเป็นเหตุให้ผีคุูผูบอรประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดียวจิตถี่ยงบอรุดพนยอมรุดพนอ,อาจสวะทีย่ยงบอสินยอมถึงความสินไปหรือทาน ยอมใดบรรดุรมอันกระเซมจากโยค่ะอันหยอดเดี่ยมที่ยังบอใดบรรดุดผกคุูทั้งหลายนี่แลเหตุแห่งวีหมตหาประการเสื่งเป็นเหตุห้ผิกคุูผูบอรประมาดมีความเพียรมีใจเด็ดเดียวจิตที่ยังบอรุดพลยอมรุดพล อาสวะทียังบ่อสินยอมถึงความสินไปดือทานยอมได้บรรดุทมอันกระเซมจากูยขะอันหยอดเจียมทียังบ่อได้บรรดุเอวัง